ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวันนี้นะครับ ว่าแต่มีใครรู้จักปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงหรือเปล่าครับ ใครตอบได้ให้ยกมือขึ้นเลยนะ
ผมครับผมครับ เป็นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวกับแรงดึงดูดที่มันส่งผลอะไรสักอย่างกับระดับน้ำใช่ไหมครับ
อืม ใช่แล้วล่ะ นั่นน่ะเป็นคำตอบที่ดีเลยนะ แต่เดี๋ยวอาจารย์อธิบายเพิ่มให้นะ เธอเอามือลงได้แล้วล่ะ ก็สำหรับปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงนะ มันคือปรากฏการณ์ที่เกิดจากแรงดึงดูดระหว่างโลกกับดวงจันทร์และก็ดวงอาทิตย์ ซึ่งเราเรียกมันว่าแรงไทดัล เนื่องจากดวงจันทร์เนี่ยอยู่ใกล้โลกมากกว่าดวงอาทิตย์ จึงทำให้แรงดึงดูดจากดวงจันทร์มีอิทธิพลมากกว่า ซึ่งจะทำให้น้ำบริเวณที่ใกล้เคียงกับดวงจันทร์เนี่ยมันสูงขึ้น แล้วก็ยังทำให้น้ำฝั่งตรงข้ามกับดวงจันทร์เนี่ยสูงขึ้นอีกด้วย ส่วนน้ำที่อยู่บริเวณตั้งฉากกับดวงจันทร์เนี่ยก็จะมีระดับน้ำที่ลดลง จึงทำให้เกิดเป็นปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงนั่นเอง โดยปกติเนี่ยน้ำจะขึ้นวันละ2หนแล้วก็ลง2หนต่อวันนะครับ
โอ้ สุดยอดเลยจารย์ แล้วอย่างนี้เราจะสามารถนำไปใช้อะไรในชีวิตประจำวันได้บ้างไหมครับ
อืม ได้สิ ครูขอยกตัวอย่างเป็นวันลอยกระทงนะ คือวันลอยกระทงเนี่ย ถ้านักเรียนสังเกตดูเนี่ยทุกปีเลยนะ น้ำเนี่ยจะสูงขึ้นมากกว่าปกติ เพราะว่ามันเป็นวันขึ้น15ค่ำจึงทำให้น้ำเนี่ยมันลอยขึ้นมาสูงมาก แล้วก็ทำให้เราเนี่ยลอยกระทงได้อย่างง่ายดายเลยล่ะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับวันขึ้น15ค่ำล่ะครับ
อ๋อ เพราะว่าวันขึ้น15ค่ำหรือแรม15ค่ำเนี่ย มันเป็นวันที่ดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์เนี่ย ขนานแนวเดียวกัน จึงส่งผลให้แรงดึงดูดเนี่ยมีการเสริมแรงกันทำให้เกิดน้ำขึ้นและลงมากที่สุด เราจะเรียก วันนี้ว่าเป็นวันที่น้ำเกิด และในวันที่8ค่ำหรือแรม8ค่ำเนี่ยจะเป็นวันที่ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ตั้งฉากกัน ส่งผลให้แรงดึงดูดระหว่างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เนี่ยหักล้างกัน ทำให้ปริมาณน้ำที่ขึ้นและลงน้อยที่สุดเรียกว่าน้ำตาย
อย่างนี้นี่เอง แล้วคุณครูครับเราสามารถไปทำอะไรได้อีกไหมครับ
ว้า หมดเวลาซะแล้วสิ ถ้างั้นครูให้เป็นการบ้านนะ ไม่ต้องจดใส่สมุดมาส่งอาจารย์นะ เดี๋ยวอาจารย์ถาม รายคนในต้นชั่วโมงหน้าละกันเนาะ เอาล่ะ ถ้างั้นวันนี้พอแค่นี้ละกัน แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะ บ๊ายบายครับทุกคน